ครับสวัสดีครับพี่แฮนด์นุโซนครับพี่แฮนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับวันนี้พี่แฮนจะมารีวิว 4 สาขาครับที่น่าสนใจครับของมทรธัญบุรีครับน้องสามารถติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่แฮนอยู่กับพี่
เจ้าน้องค่ะพรพันธ์เสงประเสริฐค่ะคณะบริหารธุรกิจค่ะสาขาการเงินค่ะ
ครับ โอ้โหเจ้าน้องอ่ะชื่อแบบว่าเข้ากับละครตอนนี้เลยป่ะเนาะผมลิขิตเลยเนาะ <laughs> นะครับเจ้าน้องครับเรียนอยู่สาขาการเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามก่อนทำไมเอ๊ะถึงมาเรียนสาขาการเงินได้เพราะอะไร
ส่วนตัวเจ้าน้องนะคะก็ชอบเทรดหุ้นค่ะเจ้าน้องเลยเลือกมาเรียนสาขานี้ค่ะ
อืม โอ้ เหรอฮะเทรดตั้งแต่ตอนไหน
เทรดตั้งแต่ตอนม.5 ค่ะ
โอ้ได้ไหม <laughs> โอเค
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
โอเคอยู่ดอยใช่ไหม <laughs> โอเคได้เล่นได้เล่นแล้วกันก็เลยตัดสินใจมาเรียนเกี่ยวกับการเงินตอนนั้นได้มีการศึกษาครับว่าการเงินเรียนมันเข้ากับเราไหมอยู่ตอนนั้นอืม
ตอนนั้นก็ศึกษานะคะก่อนที่จะมาเรียนก็
อืม อืม
ตอบโจทย์ได้อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืมแล้วพอมาเรียนจริงๆเป็นยังไงครับเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างลองเล่าให้น้องๆฟังหน่อยที่สนใจจะเรียนการเงินหรือว่าเทรดหุ้นอยู่ตอนนี้ <laughs> อ่า
ค่ะการเงินนะคะก็อาจารย์จะให้มีแนวคิดในการลงทุนการเงินต่างๆนะคะเพื่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเอาเงินนะคะไปลงทุนอะไรอย่างหนึ่งแบบวางแผนนะคะ
อื
วางแผนต่างๆว่าประมาณนี้มันจะได้เท่าไหนอะค่ะใช่ค่ะ
ม ใช้เงินต่อเงินประมาณนี้ป่ะลงทุนประมาณนั้นเนาะโอเคครับซึ่งก็คือเข้ามาเรียนสาขาการเงินแล้วเป็นไงตอบโจทย์เลยไหมตอนเรียนเครียดไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เครียดบ้างค่ะแต่ความชอบอะค่ะมันก็ได้ลองแล้วก็ได้ลองเทรดหุ้นจำลองของคณะบริหารธุรกิจค่ะเพราะว่ามีห้องปฏิบัติการด้วย
<laughs> อืม อืม อ๋อ
ก็จะเจอพวกการเงินและการลงทุนแล้วก็เศรษฐศาสตร์อะค่ะแบบเป็นเบื้องต้นของสาขานี้เลยก็เป็นหลักค่ะ
อืม งั้นน้องๆที่จะมาเรียนสาขานี้ควรจะมีความชอบอะไรหรือว่าสนใจอะไรไหมถ้าแนะนำน้องๆอืม
ชอบเกี่ยวกับการวางแผนหรือว่าการที่เราตั้งเป้าไว้แล้วก็ได้เอามาลงทุน
อืม
วิธีคิดอะค่ะ
อืม
จบไปนะคะก็สามารถที่จะไปบริษัทเอกชนต่างๆค่ะหรือว่าพวกองค์กรการเงินต่างๆ
อือฮึ ทีนี้มาถึงการสอบเข้าน้องฟังปุ๊บเอ้ยอยากจะมาเรียนเนี่ยนะครับสอบเข้าเนี่ยต้องสอบเข้ามายังไงมีรอบไหนพอจะบอกน้องๆได้ไหม
ค่ะก็มีรอบ
เจ้าน้อง
port นะคะแล้วก็โควต้าแล้วก็สอบตรงค่ะ
พอร์ตต้องมีอะไรบ้างถ้าแนะนำน้องๆควรจะมีอะไร
ก็ให้น้องๆตั้งใจเรียนเลยค่ะ
เราจบเลยเหรอเหรออ๋อตั้งใจเรียนเกรดสวยเกรดดีเหรอ
ใช่เกรดสวยเข้ามาได้เรียนสบายค่ะเพราะว่าเรียนง่ายมากๆไม่ค่ะไม่ได้เลยนะคะ
เหรอ เหรอใส่แบงค์ในพอร์ตได้ไหมว่าชอบการเงิน ไม่ได้เนาะ <laughs> นะครับก็ควรจะมีเกี่ยวกับผลการเรียนดีหน่อยเพราะว่าก็คัดเลือกจากเกรดเฉลี่ยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีพวกเกี่ยวกับถ้าเกิดเทรดหุ้นอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ในพอร์ตได้
ใช่ ใช่ค่ะ กิจกรรม ใช่ค่ะใช้ได้
ถูกไหมเนาะก็คือเอามาได้แล้วก็เตรียมตัวดีๆเนาะนะครับ Open House นะครับวันที่30พฤศจิกาใช่ไหมครับเนี้ยถึง2ธันวาเนี่ยได้เจอกับพี่เจ้าน้องไหม
ค่ะ ได้เจอค่ะเพราะว่าทางคณะเรานะคะได้จัดบูธของสาขาต่างๆ
อืม อืม
สาขาที่เจ้าน้องเรียนนะคะก็จะมีห้องปฏิบัติการลงทุนและวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้วยค่ะ ให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชม
ติดต่ออยากพูดคุยเรื่องกับการเรียนต่อ สามารถแจกวาร์ปได้
ค่ะทางเพจของมหาวิทยาลัยเลยค่ะ
นะครับ อ๋อแล้วตัวเองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวลงไว้ค่ะ
เดี๋ยวลงไว้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวน้องเข้าไป inbox สอบถามจะได้เจอพี่น้องไหมเจ้าน้องไหมวัน Open House อะไรอย่างนี้เนาะนะครับบอก
ค่ะ เจอแน่นอนค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณเจ้าน้องมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่แฮนอยู่กับพี่
เบสครับผมชื่อณัฐวัฒน์หมวดเทศครับผมคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสาขาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ครับผมชั้นปีที่3ครับ
โอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งคณะอีกหนึ่งสาขายอดฮิตเนาะใช่ไหมเพราะว่าการแข่งขันก็สูงแล้วก็ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสายงานนี้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งกลับมาคึกคืนครีเอทีฟต่างๆอย่างนี้เนาะครับทำไมพี่เบสถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับตอนแรก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม ตอนแรกเลยคือผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับการโฆษณาแบบว่าชอบแบบว่ามองว่าแบบเออมันดูแบบดูมีศิลปะนิดนึงแล้วก็แบบว่าดูดึงดูดแบบเออทำไมเราถึงไปซื้อสินค้าของเขาอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบอยากลองทำให้คนอ่ะมาซื้อสินค้าของเราบ้าง
อ๋อท้าทายไหมเถอะ
ใช่ ใช่
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจเลือกสอบที่นี่ครับ
ตอนนั้นผมอ่ะสอบเข้า MOU ที่นี่ครับผมแล้วก็บวกด้วยที่เนี่ยคือเขาให้ลงมือทำจริงแล้วก็ผมเห็นรุ่นพี่ที่แบบได้ลงสตูจริงก็คืออยากลงไปทำด้วยใช่แล้วก็แบบมีอาจารย์ที่แบบผมเห็นอาจารย์เขาแบบ
อืม อ๋อ
take care รุ่นพี่ดีด้วย
อ่าฮะก็คือมีรุ่นพี่ที่มาเรียนแล้วก็เราก็ได้เห็นอยู่ว่ารุ่นพี่เขาเรียนเขาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่มันดูสนุกแบบว่าได้ออกกองอะไรพวกนี้ใช่
ลงมือทำจริงเลย
ใช่ครับผม
นะครับเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ได้ครับผมการโฆษณาเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับพวกการโฆษณาทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับผมแล้วก็จะมีการเรียนทั้งหมด2แบบเลยก็คือมีทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติทฤษฎีเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการปูพื้นฐานทั้งหมดเลยการใช้อุปกรณ์ต่างๆการใช้กล้องพวกนี้ครับผมการปฏิบัติเนี่ยจะเป็นการลงสตูการใช้แบบถ่ายสินค้าจริงๆครับผมใช่ประมาณนั้น
อืม โหเรียนคือเรียนทั้งถ่ายรูปถ่ายคลิปครีเอทีฟเขียนบทครบวงจร
ใช่ ใช่ ใช่คือ ได้ทำหมดเลยครับผมทั้งตัดต่อทั้งออกแบบได้หมดเลย
โอ้ นะฮะโอ้ครบในคนเดียวนะก็เรียก
ใช่ครับ จัดอีเวนต์ก็มีครับผมใช่
ละ <laughs> นี่เรียกว่าเป็น creator ของแท้เลยใช่ไหมครับน้อง
ใช่ครับผมแล้วก็มีให้ทำคลิปลง YouTube ก็มีครับ
โอ้โหแล้วน้องๆที่แบบสายยูทูบเบอร์ชอบพูดชอบคิดชอบเขียนชอบวาดชอบโอ้ยถ่ายเนี่ยมาตอบโจทย์ตอบโจทย์เลย
ใช่ มาเลยครับมาเลยครับแล้วก็มีหลายสาขามากๆเลยที่แบบ
ม
ครอบคลุม
โอเคครับการจบไปนะครับเนี่ยสามารถทำงานอะไรบ้างอืม
จริงๆไม่ต้องจบก็สามารถทำงานระหว่างเรียนได้อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้แบบว่าอาจจะปิดเทอมอยู่ก็แบบไปรับจ็อบถ่ายรูปถ่ายโฆษณาเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับผมแบบออกแบบน้อยๆส่วนถ้าเกิดจบไปเนี่ยก็อันแน่ๆแล้วเราจะมีวิชาการถ่ายภาพติดตัวแน่นอนแล้วก็การออกแบบโฆษณาติดตัวครับผม
อืม อ๋อ เป็นทักษะที่มากกว่าแค่วิชาชีพโอ้โห
ใช่สามารถแบบต่อยอดได้เยอะเลยครับ
ต้องเตรียมตัวสอบยังไงอย่างพอจะบอกน้องได้ไหมว่าควรจะเตรียมทำ port ยังไงในการยื่นในรอบนี้ครับอืม
อืม ก็อันดับแรกก็คือต้องดูแบบสาขาที่เราอยากจะเข้าเนาะแล้วก็แบบทำ port พยายามให้แบบมันตรงสายที่เราอยากจะเข้าครับผมพยายามเก็บ port หรือว่ากิจกรรมเยอะๆเพราะว่าคณะสาขานี้เนี่ยส่วนใหญ่มักเป็นกิจกรรมครับผมเป็นแบบลงมือปฏิบัติเลย
ไฮไลท์น้องในงานครับเดี๋ยวจะมีงาน Open House ใช่ไหมครับในวันที่ 30พฤศจิกายนถึง2ธันวานี้นะครับในงานนะครับสาขาโฆษณาเตรียมอะไรไว้ให้กับต้อนรับน้องๆบ้างเอ่ย
ครับผม โอ้มีเยอะแยะเลยครับผมอาจจะเป็นพวก
อืมอืม
backdrop แล้วก็อาจจะเป็นอะไรอื่นๆอีกมากมายในคณะเนี่ยจะมีหลายห้องมากคือสตูก็จะมีเยอะครับผมแล้วก็จะมีห้องปฏิบัติการแบบอารมณ์เหมือนเป็นนักข่าวก็มีครับผมใช่
มีอะไรบ้าง อ๋อ มีรอให้รอพูดลองอะไรลองเลยใช่ไหม
มีครับผม
เหมือนน้องดูคลิปนี้แล้วอยากจะมีคำถามนะครับเพิ่มถามเพิ่มเติมโดยตรงกับพี่เบสก็สามารถแจกวาร์ปได้เนาะ
ตรงนี้เลยฮะใช่เลยอันนี้เลย
โอเคตามไปถามกันได้เนาะนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เบสมากนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่แฮนอยู่กับพี่
ใบมิ้นค่ะ ชมพูนุชโพธิตาค่ะ เรียนอยู่สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ ชั้นปีที่3
ที่ไหน
ราชมงคลธัญบุรีค่ะ
โอเคครับพี่แฮนอยู่กับพี่แบมินเรียนนาฏศิลป์เนี่ยเรียนมาลำเหรอ ลำแล้วจะหาเงินได้ไหมหรืออะไรลองอธิบายคร่าวๆหน่อยว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยเรียนอะไรลูกแล้วก็จบไปทำงานอะไรได้บ้าง
นาฏศิลป์ค่ะ ก็จะเรียนรำเป็นหลักสูตรครูนะคะ ระหว่างที่เราเรียนเนี่ย
อ๋อ
เราก็สามารถรับจ็อบรับงานรำทั่วไปค่ะ เพื่อสร้างอาชีพได้แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้เราเก่งขึ้นไปด้วย
อ๋อยังไม่จบก็หาเงินได้แล้ว
ใช่หาเงินได้แล้ว
อ๋อแต่ว่าถ้าจบไปก็สามารถเป็นครูได้
ใช่เป็นครูค่ะ
ครูนาฏศิลป์ใช่ไหมครับรำไทยใช่ไหมครับรำโชว์ได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
ได้ครับเขาบอกว่าคนเรียนนาฏศิลป์มือไม้อ่อนจริงไหม
ก็ได้อยู่
ได้มาคือยังไงเขาดัด
แต่อันนี้ค่ะ
อ๋ออุ้ยอ่อนจริงอ่ะน้องๆอ๋อ่
ใช
นี่จำเป็นไหมครับว่าคนที่มาเรียนเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องมีพื้นฐานพอสมควรถึงจะมาเข้าได้อืม
ก็มีนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องแน่นมาก อาจจะเคยรำงานโรงเรียนมา มีผลงานมา อาจจะด้านเต้น หรือว่าด้านจินตลีลาไม่ต้องรำไทยจ๋าก็ได้
อ๋อคือรำไทยพอเป็น
ใช่ พอเป็น พอตั้งวงเป็นจีบเป็นก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อแต่ต้องมี basic บ้างว่างั้นเถอะ
มีบ้างนิดหน่อย
ใช่ไหม ทีนี้การสอบเนาะการจะเข้าน้องๆที่อยากจะมาเรียนที่เนี่ยเอ๊ะต้องมาเข้ารอบไหนอะไรบ้างยังไงบ้างอืม
อย่างตัวมินเองมินเข้ามารอบ port ค่ะ ก็จะเป็น portfolio ใช่เป็นผลงานค่ะ
อืมรอบแรกเลยเนาะอืม
ผลงานโรงเรียนธรรมดาเลยค่ะ อาจจะมีแข่งขันของโรงเรียนบ้างศิลปหัตถกรรมเนาะ แล้วก็มีงานต่างๆ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เก็บมาเป็น port ผลงานของเราได้หมดเลยค่ะ เกี่ยวกับรำบ้าง เกี่ยวกับเดินขบวนบ้างพาเหรดบ้าง อะไรที่เป็นการแสดงคือใช้ได้หมดเลย
พอร์ตเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันต้องมีสอบสัมภาษณ์ใช่ป่ะ เขามีให้รำมีอะไรไหมให้ลูกอืม
ใช่ มี สอบรำค่ะก็คือ
อืม
อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นโควิดก็จะอัดคลิปส่งแต่ว่าถ้าไม่ใช่รุ่นโควิดเนี่ยก็จะมาสอบกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเลย
ควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมถึงสามารถเรียนสาขานี้ได้
มีความกล้าแสดงออก
อืม
ความเป็นตัวเราที่เรารักรำรักการแสดงชอบขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้ตรงเนี้ยมาต่อยอดทางด้านนาฏศิลป์ได้
อืมสิ่งที่ดีมากๆเนาะที่คนอาจจะยังมองข้ามอยู่ในความสวยงามของศิลปะแบบไทยๆนะครับน้องๆที่อยากจะเรียนนะครับทางด้านนี้เนี่ยนะครับทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวอย่างที่พี่เบมินบอกเนาะคือเตรียม port ให้ดีแล้วก็ต้องมี basic มีความสามารถบ้างเนาะติดตัวมาครับทีนี้อ่ะสุดท้ายได้ข่าวว่าจะมี
ค่ะ
ไม่ได้ข่าวหรอกนะครับทางมทรธัญบุรีจะมีการจัด Open House ใช่ไหมครับในวัน่
ใช
ที่ 30พฤศจิกายนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 66 นี้ครับทางสาขานาฏศิลป์เนี่ยนะครับได้มีเตรียมไฮไลท์หรือว่าเตรียมอะไรไว้ต้อนรับน้องๆบ้างเอ่ย
ค่ะสำหรับสาขาเรานะคะขึ้นชื่อว่าการแสดงเนาะก็จะมีการแสดงมาให้น้องๆดูแต่ละวันก็แทบจะไม่ซ้ำกันเลย
อืม อืม
แล้วก็มีการโชว์ชุดต่างๆนะคะอย่างชุดโนราชุดเครื่องชุดพระชุดนางให้น้องๆเนี่ยได้มาสัมผัสจริงๆได้มาเห็นจริงๆเลยว่ารายละเอียดของชุดเราเนี่ยมันละเอียดแล้วมันสวยแค่ไหนค่ะที่นี่นะเป็นขึ้นชื่อว่ามหาวิทยาลัยนักปฏิบัติเนาะเราก็จะได้เรียนปฏิบัติจริงลงมือทำจริงนะคะสร้างประสบการณ์ได้จริงๆอย่างวิชาที่มินเรียนเนี่ยพวกนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์จริงๆถ้าเราได้ฝึกทำจริงลงมือปฏิบัติจริงเราก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
โอเควันนี้ข้อมูลครบถ้วนมากนะครับสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้น้องๆเขาชอบแบบว่าพี่แฮนไปแนะนำที่ไหนคุยกับใครเนี่ยเขาอยากได้แจก warp เหรอใช่ไหม
<laughs> contact
แบบว่าติดต่อ contact หน่อยว่าจะไปคุยกับรุ่นพี่ที่ไหนเดี๋ยวให้พี่มิ้นให้ได้เนาะนะครับอาจจะเป็น IG แล้วกันนะครับเดี๋ยวขึ้นให้
ให้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับผมถ้าน้องให้ไปคุยเรื่องเรียนนะลูกนะนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ใบมิ้นมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แฮนอยู่กับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อธนงศักดิ์ทาสุวรรณนะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานครับ
นะครับทำไมพี่ไม้ถึงมาเลือกเรียนสาขานี้ครับเพราะอะไร
ผมชอบอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินอยู่แล้วถึงแม้ว่าตัวผมอาจจะไม่ได้ภาษาอังกฤษมาก
อืม
แต่ด้วยความที่ใจรักในความเป็นเครื่องบินก็เลยทำให้เราพยายามศึกษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษไปด้วย
อือฮึ อ๋อเลือกเพราะว่าใจรักเลย passion เลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับพอเข้ามาแล้วครับหลักสูตรนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรลองเล่าให้น้องฟังหน่อย
ใช่ passion เลยครับ หลักสูตรนี้จะเรียนเกี่ยวกับอากาศยานครับ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ avionics เครื่องมือวัดภายในอากาศยาน แล้วก็เรียนทั่วเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น APU Engine Structure เรียนหมดเลยครับเกี่ยวกับเครื่องบิน
คือหลักคือเรียนเกี่ยวกับในตัวอากาศยาน
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ตัวเครื่องบินถูกไหม
เรียนทั่วเลยครับเป็นเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง
อืม อ๋อเน้นซ่อมบำรุง
การตรวจเช็คใช่เน้นการซ่อมบำรุง
คือก็มันก็ซ่อมทุกอย่างถ้าอย่างนั้นที่เกี่ยวกับอากาศยานนั่งเครื่องบินเพราะฉะนั้นน้องที่ชอบเครื่องบินแล้วก็อยากจะทำเกี่ยวกับวิศวะเครื่องบินใช่ไหมครับก็
ใช่มันก็ซ่อม ใช่เป็นเครื่องบิน ครับใช่ใช่ใช่
ต้องมาเรียนสาขานี้ซึ่ง การจบไปทำงานจะมีอะไรบ้างครับ
เราสามารถเลือกได้ หลายอย่างมากครับผมจะเป็นในรูปแบบของ
อืม
engineer อย่างผมที่รู้สึกว่าชอบ
อืม
ระบบของ engineer ก็ไปนั่งแล้วก็ตรวจสอบว่าเราจะต้องซ่อมอะไรบ้างแล้วก็สั่งงานเข้าไป
อืม อืม
หรือชอบใน Active ก็ไป
อืม
ทำงานในสายช่าง
อื
แล้วก็พัฒนาเป็น
ม
license engineer อีกรูปแบบหนึ่งถ้าใครชอบ
อ่า
Active มากๆเลยหรือจะเป็นแบบชอบวางแผนเป็น Planning
อ่า
ชอบระบบกฎระเบียบก็เป็นTQ ตรวจสอบระบบของเครื่องบินต่างๆก็อีกมากมายเลยครับในเกิดระบบ
อืม ที่พี่ไม้บอกว่าคือเรียนนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะใช่ไหมครับน้องๆต้องมีความเตรียมตัวทางด้านภาษานี้มากน้อยแค่ไหน
ก็เยอะครับ ก็ถ้าเกิดไปทำงานจริงก็คือแทบจะ 100% เลยแต่ถ้าไปอยู่ระหว่างเรียนอ่ะเขาจะมีสไลด์ที่เป็นภาษาไทยคือถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบเรามี
100%
passion เกี่ยวกับเครื่องบินเราก็มาศึกษามันจะมีภาษาไทยให้แล้วเราระหว่าง4ปีนี้เราก็ศึกษาภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
เพื่อเข้าทำงาน
ก็ควรจะต้องเสริมทางด้านภาษาอังกฤษเพราะหนีไม่พ้น
ใช่ หนีไม่พ้นแน่นอนฮะ
ทำงานเนี่ยต้องเจอเต็มๆเนาะตำราก็ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแหละ
เจอครับผม ใช่
ใช่ไหมฮะเอาเดือนกันเต็มๆถ้าน้องจะเข้ารอบหนึ่งมีเปิดไหมถ้าเกิดมีเปิดเนี่ยพอใช้คำแนะนำน้องๆนะครับว่าต้องเตรียม port ยังไงหรือว่าเตรียมอะไรบ้าง
รอบหนึ่งรอบ portfolio ก็เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลยก็ได้ฮะเขารู้สึกว่าเอ้ยเราไปทำโครงงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือทำโครงงานเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ครับผม อืม อืม อ่า
หรือแบบเกี่ยวกับหุ่นยนต์คืออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับอากาศยานหรือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
วิศวะหรือการซ่อมแซมได้หมดเป็นโครงงาน
ใช่วิศวะ ได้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 โครงงาน
ไม่ใช่ต้องไปเกาะปีกเครื่องบินนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะแค่แบบแสดงว่าเรามีใจรักทางด้านวิชาชีพนี้
ใช่วิชาชีพนี้
ทีนี้ครับจะมีงาน Open House เนาะนะครับในวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง
ใช่ครับ
2 ธันวาคมนี้นะครับไฮไลท์ในงานของทางสาขาที่พี่แม่เรียนเนี่ยนะครับอากาศยานเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ก็เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอากาศยานหมดเลย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น ระบบต่างๆคือย่อส่วนออกมาให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมที่สร้างจากนวัตกร
นะครับก็ใครอยากมาดูโปรเจกต์มาสัมผัสมาเวิร์กช็อปเนาะครับมาได้นะครับในวัน
อ่า
Open House ที่จะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสุดท้ายครับพี่ไม้ฝากหน่อยว่าน้องๆที่ยังมีความลังเลจะเรียนวิศวะอากาศยานอะไรเงี้ยหาที่เรียนอยู่ถ้าอยากจะเชิญชวนทำไมต้องมาเรียนที่นี่
ครับ
จะบอกยังไงครับ
ที่นี่นะครับแน่นอนว่าอากาศยานหนีไม่พ้นการที่จะต้องทำงานกับอะไรที่มันเห็นกับตาจริงๆที่นี่ตอบโจทย์มากครับเพราะว่าเรามีเครื่องบิน A310 Airbus 310ลำใหญ่มากแล้วก็มีเครื่องบินลำเล็กอีก
อืม
4-5 ลำ
อืม
และมีอุปกรณ์ต่างๆที่ถอดออกมาเพื่อเป็น part ย่อยๆให้น้องๆได้เข้าไปศึกษาจริงๆไม่ว่าจะเป็น Engine APU หรือส่วนต่างๆสามารถโฟกัสแล้วก็ทำการซ่อมตรงนั้นได้เลย
โอ้โหนะครับน้องๆนะครับถือว่ามีความพร้อมมากๆแล้วน้องที่อยากเรียนก็ตอบโจทย์แน่นอนเนาะ
ใช่พร้อม ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไม้มากนะครับก่อนเลยลืมต้องแจกวาร์ปก่อนเนาะเผื่อน้องๆ
อ่า
จะเข้าไปสอบถามไปทักพี่ไม้เรียนยากไหมอะไรไหมหรือว่าจะแนะแนวน้องก็สามารถเดี๋ยวพี่ไม้ฝากไว้เนาะเป็น
ยินดีครับผม
IG
ได้ครับ AG ครับ
ครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ